สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้อง คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะคะ โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง For You Tarot เช่นเคยนะคะ พบกับเอวาอีกแล้วใน short clip นะคะ วันนี้เอวาทำ short clip ในหัวข้อ เนื้อคู่ของคุณมีลักษณะอย่างไรค่ะ เนื้อคู่ของคุณมีลักษณะอย่างไรนะคะ โอเค มีไพ่สี่กอง สี่ใบให้เลือกเช่นเดิมนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานตั้งสมาธินะคะ เลือกกองไพ่ที่โดนใจที่สุด ใบที่โดนใจที่สุดดึงดูดที่สุดเพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ แล้วมารับฟังคำทำนายได้เลย และเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะรับฟังคำทำนายนะคะ เอวาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง For You Tarot ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เอวาด้วยนะ ทำคลิปดีๆออกมาให้รับชม รับฟังกันอยู่เรื่อยๆนะคะ และเช่นเดิม สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ เรามารับพลังงานบวกด้วยการบอกรักตัวเราเองนะคะ บอกรักตัวคุณเองทุกวันนะ ขอบคุณรักนะ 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 ในทุกๆวันเพื่อรับพลังงานบวกจากจักรวาลนะคะ และปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอย่างแน่นอน โอเค เมื่อคุณเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เราไปรับฟังคำทำนายได้เลย เนื้อคู่ของคุณมีลักษณะอย่างไรกันนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นหนุ่มสายลุยนะ กองนี้เป็นคนใจคอเด็ดเดี่ยวกล้าหาญลุยได้ทุกสถานการณ์นะคะ เขาเป็นคนหัวแข็งนะคะ ไม่พูดประจบเอาใจใครนะ ทำอะไรจริงจังหนักแน่น บางท่านบางกรณีพูดจาผงผางนะคะ แบบขวานผ่าซากกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะ คนคนนี้ชีวิตของเขานะคะ ก่อนจะมาเจอคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคช่วยเหลือตัวเองมาตลอดนะ และจะตั้งตัวด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ บางท่านบางกรณีเป็นคนที่มีอำนาจ มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวนะ และที่สำคัญคนคนนี้รักใครแล้วรักเลยนะคะ รักใครแล้วรักจริงนะคะ เขามีรักเดียวเท่านั้นนะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามารับฟังคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สองกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะ เนื้อคู่ของคุณมีลักษณะอย่างไรคุณกองที่สอง เนื้อคู่ของคุณเป็นคนขยันนะ อาจจะอายุเท่ากันหรือมากกว่าคุณเล็กน้อยนะ เป็นคนหาเงินเก่ง มีความคล่องตัวสูง ฐานะค่อนข้างมั่นคงแล้วนะคะ มีฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นจากสติปัญญาและความสามารถของตัวเขาเองโดยแท้นะ เป็นคนมีเสน่ห์ มีความสามารถ มีพรสวรรค์มุมานะในเรื่องของการนะ การงานนะคะ ความคิดของเขาสามารถหาเงินเข้ามาในชีวิตได้ตลอดเวลานะ คนคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆนะคะ เนื้อคู่ของคุณกองที่สองนะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามารับฟังคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สามกองที่สามกันนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Four of Pentacles นะคะ โอเคค่ะ คุณกองที่สามใบที่สามเนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นคนค่อนข้างติดบ้านนะ คนคนนี้ไม่ค่อยชอบสังคมหมู่มากนะ เพราะไม่ชอบใช้เงินค่ะ <laughs> เนื่องจากเขาเป็นคนประหยัดนะคะ แล้วก็มัธยัสถ์นะคะ เข้าขั้นขี้เหนียวเลยก็ว่าได้นะ คนคนนี้เป็นคนกระเหม็ดกระเหม่รู้จักคุณค่าของการเงินนะคะ รู้จักใช้เงินมีระเบียบแบบแผนนะคะ วางแบบแผนในการใช้เงินนะ คนคนนี้เก็บเงินอย่างเดียวค่ะ ไม่ชอบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะ จึงทำให้ชีวิตมีแต่จะรวยขึ้นรวยขึ้นนะคะ บางท่านบางกรณีเป็นความรักทางไกลนะ หรือคุณจะได้คู่ที่ไม่ตรงกับสิ่งที่คุณฝันไว้ก็เป็นไปได้นะคะ คุณกองที่สามโอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามารับฟังคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สี่กองที่สี่นะคะ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ คุณกองที่สี่ คนที่เลือกไพ่ใบที่สี่กองที่สี่ เนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นคนรูปงามดูดีมากๆนะคะ อายุมากหรือน้อยกว่าคุณไม่มากนะคะ เป็นคนเฉลียวฉลาด มีความเข้มแข็งและมุ่งมั่นนะคะ เป็นคนกระตือรือร้นคล่องแคล่วว่องไวเข้ากับคุณได้ง่ายนะ คนคนนี้เป็นคนสนุกสนานร่าเริงมองโลกในแง่ดี เป็นคนวิ่งง่ายใช้คล่องนะคะ ทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะ คนคนนี้บางท่านบางกรณีมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้ว เป็นหนุ่มมากฝีมือมากความสามารถ เขามีความสามารถล้นมือเลยนะคะ คนคนนี้ โอเคค่ะ วันนี้เอวาก็ขอจบคำทำนาย short clip ในหัวข้อลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นอย่างไรเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กับช่อง for you Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตากับช่อง for you Tarot นะ และยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ